นักเรียนพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการคิดเลขในใจ โดยใช้เทคนิคการจับคู่บวกครบสิบค่ะ เจ็ดบวกหกบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่ง นักเรียนจับคู่ก่อนนะคะว่าจำนวนใดบวกกันได้สิบบ้าง ใช่ค่ะ เจ็ดคู่กับสามค่ะ เจ็ดบวกสามมีค่าเท่ากับสิบ เก้าบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบ ตัวที่เหลือคือเลขหกใช่ไหมคะ สิบบวกสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกค่ะ ต่อไป แปดบวกกับสองมีค่าเท่ากับสิบ สี่บวกกับหกมีค่าเท่ากับสิบ เหลือเลขเจ็ด ดังนั้น สิบบวกสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไป ห้าบวกหกบวกเก้าบวกห้าบวกสี่ ห้าบวกกับห้ามีค่าเท่ากับสิบ หกบวกกับสี่มีค่าเท่ากับสิบ เหลือเก้าใช่ไหมคะ สิบบวกสิบได้ยี่สิบบวกอีกเก้าเป็นยี่สิบเก้าค่ะ เจ็ดบวกสามบวกแปดบวกห้าบวกสอง จับคู่ค่ะ เจ็ดบวกกับสามมีค่าเท่ากับสิบค่ะ แปดบวกกับสองมีค่าเท่ากับสิบ เหลือห้าใช่ไหมคะ สิบ สิบบวกสิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ